ดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะเพื่อนๆ อี พี นี้นะคะป้าหมูจะมาพาเพื่อนๆทำคอมบูชา F สอง ส้มเขียวหวานหมักลูกเกดคาราเมลนะคะ สมาชิกหลายท่านก็อยากจะให้ป้าหมูทำ คลิปที่ใช้ส้มเขียวหวานบ้างนะคะ ป้าหมูก็จัดให้นะ วันนี้เราก็มาดูกันนะคะว่า คอมบูชา F สอง ส้มเขียวหวานหมักลูกเกดคาราเมลของป้าหมูจะทำยังไงบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ นี่นะคะ ส้มเขียวหวานที่ป้าหมูใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นส้มเขียวหวานพันธุ์เล็กที่ใช้คั้นน้ำนะคะ ลูกเกดนะคะ ลูกเกดก็ซื้อได้ทั่วไปเลยนะ ใช้น้ำตาลคาราเมลแบบนี้นะคะ ของวังขนายนะ ถ้าคนไหนไม่มีน้ำตาลคาราเมลก็ใช้น้ำตาลทรายแดงปกติได้เลยนะ เราจะผ่าส้มออกเป็นครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็คั้นปกติทั่วไปเลยนะ เพื่อนๆสมาชิกซื้อส้มมานะคะ ต้อง แช่ล้างน้ำเกลือให้สะอาดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาคั้นเอาน้ำนะ อย่าคั้น อย่าบีบแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้รสขมจากเปลือกส้มนะ ปริมาณส้มก็ขึ้นอยู่กับขวดที่เพื่อนๆจะใช้หมักเลยนะ ว่าใช้ขวดขนาดไหนนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้ขวดเล็กนะ ก็ใช้ส้มอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ผลนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้ขวดแบนเล็กแบบนี้นะ นี่นะคะ น้ำส้มที่เราคั้นสดๆเลยนะ ไม่ได้ผสมน้ำหรือไม่ได้ผสมน้ำตาลเลยนะ ไม่ต้องกรองกากนะคะ เทลงไปเลย วันนี้ป้าหมูใช้ เอฟ หนึ่ง นะคะ หนึ่งเป๊กนะ เพื่อนๆจะต้องชิมก่อนนะ เวลาคั้นน้ำส้มเสร็จนะว่า ส้มเขียวหวานที่เราซื้อมานั้นออกเปรี้ยวหรือออกหวานนะคะ จะได้กะน้ำตาลถูกนะ วันนี้ส้มเขียวหวานที่ป้าหมูใช้นะคะ จะออกรสเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวอมหวานหน่อยๆนะ ป้าหมูจะใช้ เอฟ หนึ่ง นะคะ หนึ่งเป๊กนะวันนี้ นี่นะคะ เทลงไปในขวดหมักเลย นี่นะคะ น้ำตาลคาราเมลเป็นเกล็ดแบบนี้นะ วันนี้ป้าหมูใช้เพียงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในขวดหมักเลย นี่นะป้าหมูใช้กลวยนะคะ จะได้ง่ายต่อการกรอกนะ ใช้ตะเกียบหรือใช้ไม้แหลมนะคะ เขี่ยน้ำตาลลงไปให้หมดนะ วันนี้ป้าหมูใช้ลูกเกดมาหมักในคอมบูชา F สอง น้ำส้มเขียวหวานของเรานะ เพื่อนๆก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป ลูกเกดก็จะไปเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็รสชาติก็จะหวานอมเปรี้ยวด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลคาราเมลและลูกเกดของเราจะยังจมอยู่นะคะ เดี๋ยวผ่านไปหนึ่งคืนนะ น้ำตาลคาราเมลก็จะละลายหมดนะคะ ลูกเกดก็จะ ลูกเกดเขาก็จะมีแรงดันจากแก๊สที่ทำปฏิกิริยากับ เอฟ หนึ่ง นะคะ เขาก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำเองนะ ป้าหมูก็จะปิดฝาให้สนิทนะคะ ปิดฝาให้สนิท ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สาม วันนะ เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะคะว่าจะมีรสชาติอร่อยขนาดไหนนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตคอมบูชา F สอง ส้มเขียวหวานหมักลูกเกดคาราเมลนะ ป้าหมูหมักมาได้สองคืนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามนะเห็นไหม ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ มีกรดมีแก๊สขึ้นแบบนี้นะ เป็นน้ำส้มเขียวหวานที่คั้นเพียวๆเลยนะ ไม่ได้ผสมกับอะไรเลยนะ ป้าหมูเติม เอฟ หนึ่ง ไปหนึ่งเป๊กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแล้วก็ชิมนะคะว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะนี่นะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นชัดเนาะอันนี้คือน้ำส้มเลยนะคะ น้ำส้มเขียวหวานที่เราคั้นสดๆจากลูกเลยนะเดี๋ยวป้าหมูจะมาชิมนะคะว่ามีรสชาติอร่อยขนาดไหนนะ น่าดื่มไหมคะเพื่อนๆ เป็นน้ำส้มที่ ไม่เคยดื่มที่ไหนมาก่อนนะคะ เป็นน้ำส้มเขียวหวานที่ อร่อยมากนะคะ เพราะว่าจะมีความหอมของลูกเกด เพื่อนๆ รสชาติดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆต้องลองทำนะ ป้าหมูคั้นเพียวๆเลยนะ ไม่ได้ผสมน้ำตาลน้ำเชื่อมอะไรเลยนะ เราใส่ลูกเกดแล้วก็น้ำตาลคาราเมลนะคะ รสชาติคือกลมกล่อมนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะรสนี้ ช่วงนี้ส้มเขียวหวานออกเยอะนะคะ เพื่อนๆต้องลองนะ รสนี้คือแบบ ไม่ควรพลาดนะคะ จะมีความหอมหวานแล้วก็เปรี้ยวซ่าของส้มเขียวหวานอยู่แล้วนะคะ บวกกับ เอฟ หนึ่ง ที่เข้าไปทำปฏิกิริยากับลูกเกดนะ กลิ่นหอมของลูกเกดแล้วก็คาราเมลนะคะ ที่ป้าหมูใส่นะ ก็จะโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะ อี พี นี้นะคะ คอมบูชา เอฟ สอง ส้มเขียวหวานหมักลูกเกดคาราเมลนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ